เกิดมาเป็นคนเป็นทุกข์ที่สุดจริงหรือไม่ครับ
ถ้าไม่มีคนอยู่บนโลกมนุษย์นี้จะมีใครทุกข์ไหม ไม่มี
ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีมนุษย์ก็ไม่มีเทวดาไม่มีพรหมไม่มีสัตว์เดรัจฉานไม่มีเปรตผีปีศาจอสุรกายหรือนรก ที่มาแห่งความทุกข์ทั้งปวงก็เป็นอันยุติ ก้อนโลกใบนี้ก็เป็นก้อนโลกก็เป็นน้ำดินน้ำไฟลมที่ประกอบรวมตัวกันที่รอวันแตกสลายตามกาลเวลาของมันและการแตกสลายของก้อนโลกใบนี้ถ้าไม่มีมนุษย์คนไหนอยู่เลยความทุกข์ก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้น ก้อนโลกใบนี้มันมีปรากฏขึ้นมาและมีมนุษย์ เป็นสิ่งมีชีวิต ปรากฏขึ้นมาด้วย และมนุษย์เองก็ไม่เคยรู้เลยว่าการที่มนุษย์ปรากฏขึ้นมาบนโลกมนุษย์นี้ มนุษย์มีความทุกข์อยู่ภายในตัวของตนเองอยู่แล้วโดยกลไกทางธรรมชาติ คำว่าทุกข์โดยกลไกธรรมชาติเราจะได้เข้าใจคำว่าธรรมชาติธรรมะกับชาติ ชาติเขาเรียกว่าชาติชาติแปลว่าเกิดธรรมะแปลว่าสิ่งที่ทรงไว้ซึ่งความเป็นจริงหรือสิ่งที่มีอยู่จริงๆคือสิ่งที่เกิดตามความเป็นจริงของมัน ทุกข์เนี่ยเกิดตามความเป็นจริงของมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์จะมีทุกข์อยู่ภายในตนเอง และที่มาของความทุกข์เหล่านี้มาจากไหน มาจาก กระบวนการ ที่ อยู่ในระบบหรือกฎของ ธรรมชาติอีกเหมือนกัน กฎธรรมชาตินั้นคืออะไร กฎของความไม่เที่ยง กฎของความแปรปรวนและกฎของความเสื่อมสลาย กฎเนี้ยมันจะอยู่ในส่วนที่เป็นรูปกับนามหรือกายกับใจเรียกว่าขันธ์ห้านี่แหละหรือชีวิตของเราเองมันมีกฎตัวเนี้ยอยู่ภายในตัวของเราด้วย แล้วกฎตัวเนี้ยมันมีความไม่เที่ยงความไม่คงที่และความเสื่อมสลายความไม่เที่ยงและความไม่คงที่และความเสื่อมสลายเบียดเบียนบีบคั้นให้ รูปร่างกายมีความทุกข์โดยตัวของมันเองแม้ไม่มีใครจะมาสร้างทุกข์ให้กับมัน มันก็มีทุกข์โดยตัวของมันเองมีแก่โดยตัวของมันเองมีเจ็บโดยตัวของมันเองมีตายโดยตัวของมันเองไม่มีใครมาสร้างความแก่ความเจ็บความตายบนชีวิตมนุษย์แต่กฎทางธรรมชาติเหล่านี้ มันสร้างการเบียดเบียนบีบคั้นให้รูปเสื่อมสลายมีและความเสื่อมสลายเนี่ยก่อให้เกิดความทุกข์ บนร่างกายบนเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณภายในตัวของเราเองฉะนั้นกฎทางธรรมชาติเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเข้าใจมัน เรารับรู้ความทุกข์คือผลที่มันถูกเบียดเบียนบีบคั้นแล้ว จึงกลายมาเป็นความทุกข์และเมื่อความทุกข์เกิดเราก็ไม่รู้จักวิธีว่าจะปฏิบัติต่อความทุกข์นั้นอย่างไรเมื่อเราไม่รู้จะจะปฏิบัติต่อความทุกข์นั้นอย่างไรปัญหาคือความไม่รู้ที่จะปฏิบัติต่อความทุกข์นั้นอย่างไรเนี่ยจึงสร้างเหตุของปัญหาใหม่ อวิชชาคือความไม่รู้จะเป็นสมุทัยเสมอคือ สร้างเหตุใหม่เสมอ นั่นหมายถึงว่า เมื่อใดที่อวิชชาคือความไม่รู้ยังมีอยู่บนจิตใจเราอยู่ อวิชชาที่เกิดขึ้นแล้วบนจิตใจเรามันจะไม่หยุดยั้งตัวมันเองเลยจนกว่ามันจะสร้างทุกข์ให้กับเรา และทุกๆความทุกข์ที่เกิดขึ้นบนจิตใจเรามีมูลเหตุมาจากอวิชชาทั้งนั้น และการดับทุกข์ก็ดับได้ที่อวิชชาฉะนั้นเวลาเกิดความรู้ขึ้นบนจิตใจของเราและทำลายความไม่รู้ออกจากจิตใจของเราได้ ทั้งๆที่เราเจอสภาพเหตุการณ์เดียวกันปัญหาเดียวกันเรื่องราวเดียวกัน แต่ความทุกข์ไม่เหมือนกัน บางคนทุกข์มากบางคนทุกข์น้อยบางคนไม่มีทุกข์เพราะอะไร เพราะเหตุปัจจัยจากข้างในที่จะก่อทุกข์ขึ้นจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มันมี เหตุปัจจัยที่แตกต่างกันบางคนเหตุปัจจัยของอวิชชาไม่ได้รับการแก้ไขบางคนได้รับการแก้ไขไปเบาบางบางคนทำได้เด็ดขาดความทุกข์ก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ฉะนั้น สิ่งภายนอกไม่ได้เป็นตัวสร้างทุกข์กับเรา แต่ความไม่รู้บนจิตใจเราต่างหากที่พยายามก่อตัวขึ้นบนจิตใจของเราอยู่ ก่อตัวความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ย ฉะนั้นถ้าจะโทษ เรื่องราวต่างๆที่ทำทำให้เราทุกข์อยู่ในเวลานี้อย่าไปโทษคนอื่นอย่าไปโทษใคร โทษความไม่รู้หลวงปู่เปบอกว่า ความโง่ของเราเองแหละ โทษมันเยอะๆ